เมื่อผู้รับทุนได้ลงนามในสัญญารับทุนแล้ว ขั้นตอนต่อไป ผู้รับทุนจะต้องดำเนินกิจกรรมในโครงการ และส่งมอบงานตามที่ระบุไว้ในสัญญานั่นเอง แล้วการส่งมอบงานในแต่ละงวดนั้น มีระยะเวลาและรายละเอียดการส่งมอบที่แตกต่างกันอย่างไรบ้าง วันนี้น้องฟันดี้มีคำตอบมาฝากค่ะ การส่งมอบงานตามสัญญาของโครงการนั้น จะแบ่งออกเป็น สี่ รายงาน ดังนี้ หนึ่ง ส่งผลงานประจำงวด ระยะเวลาตามเอกสารแนบท้ายสัญญา สาม และ สี่ จำนวน สาม ชุด สอง ส่งรายงานความก้าวหน้าประจำไตรมาส และรายงานทางการเงินภายใน สิบห้า วัน นับถัดจากวันสิ้นสุดไตรมาส จำนวน สิบ ชุด สาม ส่งรายงานประจำปีงบประมาณ ภายใน สามสิบ วัน นับถัดจากวันสิ้นสุดของปี จำนวน สิบ ชุด ปีงบประมาณวันที่ สามสิบ กันยายน สี่ ส่งรายงานฉบับสมบูรณ์ ภายในระยะเวลาการดำเนินโครงการตามที่ระบุในสัญญาข้อ สาม จำนวน สิบ ชุด ในกรณีที่ผู้รับทุนส่งรายงานฉบับสมบูรณ์ล่าช้า หากไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน นับถัดจากวันครบกำหนดระยะเวลาตามสัญญา จะถูกลดเงินงวดสุดท้ายที่ยังคงค้างจากที่ระบุไว้ในสัญญา และหากพ้นกำหนดระยะเวลา หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแล้ว กองทุนจะระงับการจ่ายเงินงวดสุดท้ายทั้งหมด ส่วนรูปแบบของการส่งมอบรายงาน ให้ผู้รับทุนส่งเอกสารและไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ มาที่กองบริหารกองทุนพัฒนาดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ เมื่อทราบรายละเอียดการส่งมอบงานดังนี้แล้ว ผู้รับทุนทุกท่านก็อย่าลืมส่งมอบงานให้ตรงตามกำหนด เพื่อให้โครงการดำเนินงานไปอย่างมีประสิทธิภาพ และประสบผลสำเร็จ ตรงตามวัตถุประสงค์ของโครงการนะคะ